สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผู้ไทยพลัดถิ่นอินดี้คือเก่าจ้า พามาหาผักตบชวาไปเสิร์บ่อปลา อยู่หน้าคลองห้วยบ่อแก่จ้า หน้าปู่ถลา วิธีการเอา <laughs> ตกเขาลุเขาลุลงนี้ซะบ่เหงาเนาะ อืม
เจ้าก็คู่ไว้ว่าอย่างเนาะ
บ่ เขาเลยมีด่าเราว่าซะ เอาถ้าผักตบก็ได้
ด่ายาแหละ
<laughs> แม่นอยู่บ่ปุ ถ้าปุมันต้องเอ็ดแบบว่าเป็น
น่ะ
เป็นไม้สักเอา
เป็นล็อก แม่นเอาคือดี
<laughs> ถ้าผักตบหั้นล่ะ เอิบ
หัวมั้ง
เออ
มันคือขยะนี่เขาแห้งเลย
อืม เสียงบีบแตรนี่ก็คือเขาบีบแกเสิร์ อั่น
คือกู
เจ้าปู่ถลาจ้า ลูกหลานคนผู้ไทเรณูนี่ ไปสิเลอมาสิเลอกะ จักเพิ่นพาเอ็ดคือกัน บีบใส่โลด <laughs> มาฮอดแล้วเด้อ ก็บีบแตรเส่อ แก๋ก็คือแตเนาะ ภาษาผู้ไทเนาะ เพิ่นฮ้องแก๋สมัยแต่กี้ เด็กน้อยสมัยใหม่ก็ยังเป็นแตหมดละ มันก็ละหึ่นคือเก่าแหล้ว เพราะว่าอันตัวน้อยน้อยมันยังอยู่อยู่เนาะ ผักตบชวานี่นะ
ว้า
มันก็มีตายเป็นจักเทื่อแหละ อันนี้สากเขาสากก็ขุดลอกคลองใหม่จ้า ห้วยบ่อแก่ บรรยากาศ โอ๊ย ตกกุบเข้าไปนี่เสือ โอ๊ย ตุปานกว่าเราตกน้ำขี้ซีกพู้นล่ะ ก็หิ้วซอยอยู่บ่ เห็นบ่ บีบแตรซะอีละจ้า ถ้ามานั่งจับนี่ หลาย หมาอันนี้มันละมีกัดเราบ่ฮึ หมาเพราะว่า อันที่เป็นเห็นหอแดงๆก็คือ หอเจ้าปู่ถลาจ้า พอแต่มาหลายย้าน มีเฮาไปดอก เขาเอ็ดทางเฮาใหม่พร้อม
หานาก่อนเด้อยังละพาอั่นเฮาไปไหว้ปู่ถลาจ้า บัดนี้ก็ เฮาก็ได้อั่นผักตบชวาพอแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ ลบเมือเรือนเราซะก่อน ลบเมือบ้านจ้า เอาไป เสิบ่อปลาซะก่อน มันร้อนคักกะละ ลบเมือเด้อจ้านี่ทางเฮาหมู่บ้านสาวผู้ไทจ้า อันนี้ก็คือบ่อปลา บ่อปลาเข็งจ้า หรือว่า ปลาหมอนาเนาะ ก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้อั่นผักเสิจ้า อั่นยังไม่ได้พืชน้ำเสิ ตะกี้มันได้อั่นจอกกับแหน่อยู่แต่ว่าปลามันกินหมดจ้า แล้วก็ ตะกี้ก็เคยได้สาหร่ายหางกระรอกอยู่แต่พอปลามันกินหมดก็ มิได้เพื่อไปหามาเฮอสาวผู้ไทอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบว่า ลบเมื่อบ้านคราวนี้ก็เลย ชวนอ้ายไปเอาอั่น ผักตบชวาอยู่ห้วยบ่อแก๋จ้า ก็อยู่หน้าหอปู่ถลาเนาะจ้ะเนาะ เรือนสาวผู้ไทก็มีเคอมีไก่จะหอปู่ถลาประมาณสองกิโลเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ปลาเข็งจ้ะ การเลี้ยงก็มียุ่งมียะจ้า ถ้าเราได้อั่นปลา ปลาค่อนเนาะ อืม ปลาแจนาเราก็ สามารถละเอามาอั่น บำรุงเลี้ยงได้เลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ การ ใส่บ่อซีเมนต์นี่ก็เราก็สามารถ ละไปสั่งเฮ้อร้านอั่นเพิ่นเอ็ดให้ได้เว้าละอั่น เอาใหญ่เราเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ต้องการ รูระบายน้ำแบบเลอก็ไปสั่งเพิ่นเอ็ดได้จ้า อันนี้นี่สาวผู้ไทซื้อประมาณอั่น สี่ห้าปีแล้วแหละ มันอยู่อั่น วงบ่อละประมาณ มีเกินสามร้อยห้าสิบอะ สาวผู้ไทก็จื่อราคามิได้ ไม่แน่ใจว่ามัน อยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่ล่ะ ที่ไปสั่งเพิ่นเอ็ดตอนนั้นนะ อันดับแรกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราได้บ่ออั่น วงซีเมนต์มาแล้วนี่ก็ เฮ้อเราอั่นแช่อั่น กับอั่นต้นกล้วยน่ะจ้ะเนาะ ก็เอาอั่นลำอั่นต้นกล้วยน่ะ มาตัดแล้วก็มาแช่ไว้อั่นอยู่ในบ่อซีเมนต์น่ะ สักประมาณสิบห้ามื้อถึงเดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่ออั่น เพื่ออั่นลดความมัน เป็นกรดความเค็มมันออกไปเนาะจ้ะเนาะของปูนนะ แต่ว่าถ้าเพิ่นละทิ่มไว้กว่าหั้นก็แฮ่งดีจ้ะ นี่จ้า อันถ้าเราเลี้ยงปลาก็ได้ ได้อันอยู่อันกินเนาะจ้ะเนาะ มีอึดอยู่อึดกิน ก็เพลิดเพลินพร้อม นี่เนาะจ้ะเนาะ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ปลาหมอบ้านเท่านี้แหละ ปลาหมอพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยจ้ะ ปลาหมอนา อันนี้มันมีต้องใส่อัน มันมียุ่งยากอีหลีจ้า เพราะว่าเรือนสาวผู้ไทนี่เลี้ยงทั้งปลาดุกปลาเข็งจ้า แต่ว่าก็หัวอาหารนี่ส่วนมากก็ละเฮอแบบเฮอรวมๆกันเลยจ้า มิได้แยกว่าอั่นหัวอาหารปลาดุกปลาเข็งเด้อ เอาเป็นเว้ามันไม่ได้ทฤษฎีที่แน่นอน หาสูตรที่เป็นของเรา ขอเฮอเว้าเราอย่าเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเอ็ดจับเจอก็ได้ขายจ้ะนี่ เอาเป็นเว้าถ้าเราเริ่มลงมือเอ็ด ลงมือปุ ลงมือเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยเรามีโรย แต่ว่าเราก็มีได้อึดอยู่อึดกินจ้า ก็เป็นความภูมิใจของเราพร้อมเนาะจ้ะเนาะ คือสาวผู้ไทนี่ก็วางแผนชีวิตเนาะ เพราะว่ามันก็ละสี่สิบปีแล้ว ก็คิดหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ยังมีได้อั่นเงินเก็บยังไม่ได้เผลอ แต่ว่าถ้ามันเกิดเผลอฉุกเฉินมาอีหลี หรือว่ามันได้เหตุให้เราต้องหลบมาอยู่บ้าน ก็ได้แนวคิดแล้วว่าเราละตั้งรับกับชีวิตแบบเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้า อันนี้เราก็เอาผักตบชวามาเสิร์ฟบ่อปลาเรียบร้อยแล้วจ้า ก็ลืมถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยาก เราก็เอาผักตบชวาที่เราเอามานี่ก็ไปล้างน้ำสะอาดก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเอามาเสิร์ฟบ่อเราก็ดิ เดี๋ยวอันลบเมื่อบ้านรอบหน้าเนาะจ้ะเนาะ สาวผู้ไทยละเบาะขั้นตอนเธอละเอียดกว่านี้จ้ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ ติชมเป็นกำลังใจให้ผู้ไทยพลัดถิ่นอินดี้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า